ศาสตราจารย์ ดอกเตอร์ยศนันท์วงศ์สวัสดิ์ ท่านมีชื่อเล่นว่าเชน เป็นนักวิชาการ ด้านวิศวกรรมชีวการแพทย์ และปัจจุบันเป็นแคนดิเดต นายกรัฐมนตรีลำดับที่หนึ่ง ของพรรคเพื่อไทย ในการเลือกตั้งทั่วไป ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า และสุดท้าย เมื่อท่านขึ้นดำรงตำแหน่ง นายกรัฐมนตรี หลังการเลือกตั้งปี หกเก้า จะเกิดปรากฏการณ์ ดอกเตอร์เชน ผู้ปราบโพล แต่ก่อนอื่น เพื่อเป็นการสนับสนุน ว่าที่นายกรัฐมนตรีคนที่ สามสิบสาม เราไปดูประวัติคร่าวๆ ของท่าน ศาสตราจารย์ดอกเตอร์ยศชนันท์วงศ์สวัสดิ์ เกิดเมื่อวันที่ แปด ตุลาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบสอง ปัจจุบันอายุ สี่สิบหก ปี ท่านเกิดที่จังหวัดเชียงใหม่ บิดาชื่อนายสมชายวงศ์สวัสดิ์ อดีตนายกรัฐมนตรีคนที่ ยี่สิบหก มารดาท่านคือ นางเยาวภาวงศ์สวัสดิ์ เป็นน้องสาวของท่านนายกทักษิณ นั่นเอง ดอกเตอร์เชน สมรสกับนางนันทการ สินเสวีกุล มีบุตรสองคน ท่านจบระดับปริญญาตรี วิศวกรรมศาสตร์บัณฑิต สาขาวิศวกรรมไฟฟ้า จากมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ ท่านจบระดับปริญญาโทและเอก จากมหาวิทยาลัยเท็กซัสอาร์ลิงตัน สหรัฐอเมริกา สาขาวิศวกรรมไฟฟ้า เช่นเดียวกันนั่นเอง ท่านมีตำแหน่งล่าสุด ก่อนมาเป็นแคนดิเดต นายกรัฐมนตรีพรรคเพื่อไทย ท่านเป็น ศาสตราจารย์ประจำภาควิชา วิศวกรรมชีวการแพทย์ คณะวิศวกรรมศาสตร์ และรองอธิการบดีฝ่ายวิจัย มหาวิทยาลัยมหิดล นั่นเอง และย้อนกลับไปในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ท่านชนะการเลือกตั้ง สสเชียงใหม่เขตสาม แต่ภายหลังการเลือกตั้ง ถูกประกาศให้เป็นโมฆะ ก่อนมีการรัฐประหาร ในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ตามมาในที่สุด เราได้ทราบ ประวัติคร่าวๆของท่านไปแล้ว เมื่อเทียบปอนต่อปอนในระดับผู้ลงแข่งขัน แคนดิเดตนายกรัฐมนตรีในการเลือกตั้งปี หกเก้า นี้แล้ว ไม่มีใครเหนือกว่าท่านแม้แต่รายเดียว หากนำนโยบาย พรรคเพื่อไทยมาการันตีแล้ว นับว่า แคนดิเดตนายกรัฐมนตรีท่านนี้ ยากที่ใครจะตามทัน นั่นเอง
หลังการเลือกตั้ง จะมีตำนานโพลลวงโลกหรือไม่ เดี๋ยวเรารู้กัน เคยได้ยินแต่เรื่องผีจ้างหนัง เดี๋ยวนี้มีผีจ้างโพล
พัฒนาถึงไหนละประเทศเสือตัวที่หักพูดกันเมื่อยี่สิบปีที่แล้ว ได้เป็นแล้วใช่ไหม ได้เป็นแล้วแง่เลยตอนนี้เรากำลังตามหลังประเทศไหนอยู่ บอกเขาอย่าพึ่งแซงอย่าพึ่งแซงอย่าอย่า